ก็เลยต้องมาอีกทีนะ <laughs> มันจะไปใช้ได้แบบเวลาเกลียแบบพีวีเมื่อท่านเด็ดค้างเพื่อนมัน เล่นเกมไม่รอท่านนี่คือสภาพท่าน <laughs> ความแค้น อะไรกันเด้อ โอยาไป แมงสาบฮะ มึงอยู่ได้ไงนะที่ตอนนี้ กุ้งฮะ กุ้ง ลองดูอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มันออปเปไทเมอร์ด้วย ออปเปไทเมอร์ คน คนเดิน คนเดินไม่ถูกใจนี้ไม่ถูกใจนี้ ตกใจไปเยอะ แบบอารมณ์แบบ เวลาทำทุกอย่างแล้วแต่มันพังไปหมด นี้ไม่ค่อยถูกใจนี้ไม่ค่อยถูกใจนี้ไม่ค่อยถูกใจ ออปเป็นโอ้ my god ออปเป็นไทเมอร์ นี่คือหาแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย กูยังไม่เข้าใจว่าที่มันหาเลยนะตัวสีฟ้าๆเนี่ย รักมาก Skibidi Toilet อ่ะเพื่อนขอโทษทีนะจะเด็กเอ็นแต่กูไม่เปียว นิดเดียว นี่ได้อยู่ ฮะ หาแล้วเนี่ย เพื่อนหนึ่งไป ในแบบนี้เลยเพื่อนหนูไป <laughs> ไม่ไม่อารมณ์ อ่า อ่า นี่คือสภาพกูเว้ยหนึ่งไอ้เพลงกวางไม่ออกมาไอ้เหี้ย นี้ไม่ค่อยมาก อันนี้ไม่ค่อยมาก โอ้ my god อ๋อ พี่เกดมีอยู่แล้ว <laughs> จะมัดพาย แมว ศูนย์ มันคือตัวหายวะ ฮะ ฮะ เมเชค อู้เย่ได้อยู่ เอโปแลนด์ อ่ะ นี่แบบไม่คิด <laughs> เชี่ยแล้วเนี่ย เอาไปนี้เลยเชี่ยดัก <laughs> กูเพิ่งรู้เลยว่าลัมโบกินี่เป็นต้นเหตุทำให้ เกิดเหตุการณ์ nine eleven อ่ะ อืม dark จัดไอสัตว์ กู กูรู้นะว่ามึงคิดจะอะไรอ่ะ เหี้ย มึงคิดว่ากูจะ มึงคิดว่ามันจะล้อไอเหตุการณ์ไททานิก เรือไท ทันระเบิดว่ะ สบัดอิว <laughs> ขับโดยไร้เหตุผล ปากอะไรเหตุผลเว้ย นี้ อันนี้ อันนี้ <laughs> เขามาอยู่แล้วเหรอวะ ได้อยู่ โอ้ my god เอาเป็นไทเมอร์วิท นี่ เอาเพลเยอร์ เอาเพลเยอร์ เอาเป็นไทเมอร์ จะไม่ลงระเบียบ <laughs> นี่คืออีกจักรวาลด้วยเป็นไทเมอร์มึงสร้างสร้างนิวเคลียร์แล้วก็ฉันเลือกมันเป็นเผด็จการเฮีย ไม่ผิดเปลี่ยน อะไรเนี่ย หนูสูตรหนูสูตรเอาไปนี่ โอ้ my god นี่มันสิ่งมีชีวิต ที่มี หูยาวแต่ตัวอ้วนฉันแล้วมันก็บิ๊กชักเก็ต ฮะอะไรกินหมา กินหมาไว้นี่ อ่ะนี่ ไม่มีเพื่อนนะบิ๊กชักเก็ตออกไป นี่เลย อ้วน นี่อันนี้เอาไว้นี่นี่ นี่ หูลายเกมมันไม่ค่อยถูกใจผม ไม่ค่อยถูกใจผมอะ ใส่ นี่บุลสอันนี้ นี่อันนี้ สตี สตี อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ย มีมนโปเลียนที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวคืออารมณ์แบบมึงโดนไล่ออกจากงานอะมึงจะแบบอารมณ์แบบนี้แหละเชี่ยเวิ้งว้างชิบหายอยู่อย่างโดดเดี่ยวและตายอย่างโดดเดี่ยว เอ้โย ทำอะไรลงไปวะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ให้กูดูได้อยู่ อันนี้แล้วก็ ไอ้มีมเนี่ยคือมันจะสนุกเว้ยอยากแบบมึงวาดหน้าเพื่อนเข้าไป เคยเห็นแบบ แล้วจีโน่อยู่ของช่องอะไรนะมันวาดรูปตัวการ์ตูนฮ่าฮ่า เลยนะที่มันมีตัวเอกขดจมูกยาวไอ้เหี้ย เตะกาดกำกำบูเตะการคอยเวนี่ โอ้ ก็นี่ ไม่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 ตีเท่าของมาดี ไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ได้เรื่องแล้วแต่แต่ไม่ได้เรื่อง อ่ะนี่ นี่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  นี่ นี่ นี่นี่ นี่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  โอ้โห กูได้จริงจริงไอ้เหี้ย นี่ โปเกมอนเผาแต่นี่ นี่นี่ ชิปปี้ชิปปี้ นี่ ใกล้หมดละ กินโคตรนานเลยนะ นี่แล้วก็นี่ แล้วนี่แล้วก็นี่ อันจบ อันที่แบบอยู่ในระดับที่แบบกูโคตรรักเลยก็จะมีแบบ ก็จะมี มาบอยที่เป็น what the f อืม กำลังคูดโต ใครก็ได้ช่วยกัน มันเอามันออกมาจากหัวกู ชักสตรอเบอรี่ ไม่มีคำอธิบายแต่ดูแล้วก็รู้สึกความ รู้สึก เศร้าและขอโทษจระเข้มัน แค่นั้นเลยที่ไปยุ่งชายอ้วนนั่นและ คุณก็น่าจะรู้ ภาพ เพิ่งรู้เนี่ยว่าแลมโบกินีสามารถทำให้ เกิดไนน์อีเลฟเว่นได้ ท้อง เอาไปไถ่มือฉัน Good ending ชิปปี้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  แล้วก็มี ลุยชีวิต อืมชาร์จขวดตก เป็นไทเมอร์กูกู กูเครียดแค้น Big shocking fucking โอเป็นไทเมอร์เวท สำคัญ อันนี้กูเคยเห็นเวอร์ชันหนึ่งนะไอ้ เจสแบทเทิลเนี่ย กัมเบอร์ดรีมมันดรีมมันต่อสู้ก่อนนะ กัมเบอร์มันสวดกับเตะกาดคอสามร้อยเฮีย จำไม่ได้จำมันเบบี้ just to ดีท่อคอมเมดี้ ก็จบแต่เพียง